สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมีนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกหากท่านเกิดในลัคนามีนท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีมีนทุกท่านคะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะมาเช็คดวงชะตาของท่านกันค่ะท่านจะเป็นยังไงกันบ้างมารับฟังกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้ามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกในช่วงนี้นะคะชาวราศีมีนท่านจะพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่มค่ะโดยเฉพาะท่านใดที่มีธุรกิจส่วนตัวค้าขายหรือว่า รับงานอิสระฟรีแลนซ์ท่านจะมีโอกาสดีๆเข้ามาที่สำคัญจะมีคนเข้ามาเสนอหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับชาวราศีมีนเป็นช่วงที่ผลงานของท่านนั้นโดดเด่นค่ะคนสนใจและจับจ้องคนรอบข้างเมตตาช่วยเหลือดีกว่าช่วงที่ผ่านมา แม้แต่เอ่ยปากขอความช่วยเหลือก็มักจะสำเร็จทุกครั้งช่วงนี้ปากมีเสน่ห์นะคะให้อาศัยจังหวะที่ปากมีเสน่ห์พูดจาน่าเชื่อถือ ขอโอกาสขอความเห็นใจ ของานขอสิ่งดีๆหรือว่าพูดคุยเจรจาเรื่องที่สำคัญสำคัญได้เลยค่ะช่วงนี้หากมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาอย่าได้ปฏิเสธนะคะท่านจะทำได้หรือไม่ได้ให้รับทำเอาไว้ก่อนค่ะเพราะวันข้างหน้าหากท่านเกิดติดขัดมีปัญหาจะมีคนคอยช่วยเหลือช่วงนี้ดวงชะตาของชาวราศีมีนเริ่มที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนผลักดันและให้โอกาสจะมีคนคอย support หนุนหลังเป็นช่วงที่ท่านปัญญาเปิดไอเดียดีมากหากงานเกิดติดขัดมีปัญหาท่านจะแก้ไขได้เสมอนะคะ ช่วงนี้นะคะการทำงานของท่านนั้นค่อนข้างที่จะ เหนื่อยหน่อย เป็นช่วงที่งานเพิ่มขึ้นค่ะ คนรอบข้างมักจะนำปัญหาจุกจิกกวนใจมาให้ จะมีงานแก้งานซ่อมเข้ามาให้ท่านทำค่อนข้างที่จะบ่อย ท่านจะได้แก้ไขงานที่คนอื่นทำผิดพลาด งานที่คนอื่นไม่สามารถแก้ไขได้ บ่อยพอสมควร งานในความรับผิดชอบก็เยอะ งานช่วยเหลือก็มีมาไม่ขาด ใช้คำว่าทำงานไป ช่วยเหลือไปและแก้ไขกับปัญหาไป คนมักจะนึกถึงท่านค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้ คนจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน เมื่อใดก็ตามที่มีใครสักคนหนึ่งทำงานผิดพลาด เขาไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ หรืองานของเขามีปัญหา เขาจะนึกถึงท่านเป็นคนแรกๆ ฉะนั้นในช่วงนี้ทำใจรอเลยค่ะ งานแก้งานซ่อมมีมาอย่างแน่นอน แต่ว่าบางครั้งนะคะ งานแก้ไขก็อาจจะมาในลักษณะของงานพิเศษด้วยนะคะ ช่วงนี้ท่านแก้ไขกับปัญหาเก่ง ทำงานเก่งผลงานออกมาดี เป็นช่วงที่ท่านจะมีอะไรให้ทำมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไป หากที่ผ่านมาท่านใดที่รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำ แต่งานพิเศษของท่านได้ห่างหายไป ช่วงนี้งานพิเศษของท่านเริ่มที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เรียกว่างานยุ่งจนแทบไม่มีเวลาได้พูดคุยกับคนรอบข้าง หรือว่าคนในครอบครัว ทำงานแทบไม่มีเวลาส่วนตัวกันเลยทีเดียวค่ะ บางท่านก็ต้องทำงานล่วงเวลา ที่สำคัญมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามาด้วย ฉะนั้นช่วงนี้หากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นงานส่วนตัวของตัวท่านเอง อาจจะปิดอาจจะมีการผิดแผนนิดนึง อดทนรอนิดนึงนะคะ ท่านอาจจะไม่ได้ทำ แต่พอผ่านพ้นช่วงนี้ไป ท่านจะได้ลงลงมือทำค่ะ ช่วงนี้งานที่ท่านทำเป็นประจำนั้นค่อนข้างยุ่ง งานในความรับผิดชอบของท่าน ท่านทำได้นะคะ ทำได้ดีด้วย แต่ว่างานที่คนอื่นทำผิดพลาดนั้น ท่านต้องตามแก้ไขนี่แหละ จะทำให้ท่านไม่ได้ทำบางสิ่งบางอย่าง ที่ท่านตั้งใจว่าจะลงมือทำในช่วงนี้นั่นเองนะคะ ท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ ช่วงนี้มีดวงจะได้ทำอะไรที่แปลกใหม่ เป็นช่วงที่ดีสำหรับชาวราศีมีน ส่วนท่านใดที่ทำงานบริการ service รับเหมา เป็นช่วงที่งานเพิ่มขึ้น มีลูกค้าหน้าใหม่ๆเข้ามาใช้บริการหรือว่าจ้างงานค่ะ ช่วงนี้งานหนักและเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ว่าจะดีกว่าช่วงที่ผ่านมา ส่วนท่านใดที่มีธุรกิจค้าขายภาคเกษตร เป็นช่วงที่ท่านจะพบช่องทางใหม่ๆในการขาย หรือว่าเพิ่มช่องทางการขาย ชาวราศีมีน ปัญหาที่เข้ามาในช่วงนี้ท่านจะแก้ไขได้เสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม แต่คนรอบข้างจะคอยทำให้ท่านอึดอัดลำบากใจ ค่อนข้างที่จะบ่อย ขอให้ท่านมีสติในทุกๆเรื่อง ค่อยๆคิดค่อยๆแก้ บางเรื่องก็ปล่อยผ่านไปเลยค่ะ ไม่ต้องคิด อะไรที่ยังมาไม่ถึงไม่ต้องคิด ไม่ต้องเก็บมาคิดนะคะ หรืออะไรที่ไม่มีความสัมพันธ์ก็อย่าเพิ่งคิด ปล่อยๆไปบ้าง ท่านจะได้ไม่เครียด การติดต่อต่างๆจะติดขัดและล่าช้าอยู่บ้าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วจะสำเร็จนะคะ ขอให้ท่านนั้นมีความพยายามค่ะ มาที่การเงินของชาวราศีมีนกันบ้างนะคะ ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีมีน ท่านมีโชคด้านการเงินค่ะ เพราะท่านมีดวงที่จะได้เงินพิเศษ มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ แต่ได้ เป็นช่วงที่ท่านจะหมุนเงินได้คล่องขึ้น บางท่านมีดวงจะได้เงินมากกว่าหนึ่งช่องทาง เช่นได้เงินจากงานพิเศษนะคะ ได้ผลกำไรจากการลงทุนหรือว่าค้าขาย มีคนช่วยเหลือ support ด้านการเงินข้อนี้ก็ชัดเจนค่ะ จะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างแน่นอนนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ แต่ว่ามากน้อยจะขึ้นอยู่กับโชควาสนาของแต่ละท่านด้วย หากที่ผ่านมาการเงินของท่านติดติดขัดขัด เป็นหลัก ช่วงนี้ท่านจะดีขึ้น จะไม่มีคำว่าเงินขาดมือแน่นอนค่ะ สิ่งที่คาดไม่ถึงจะเกิดขึ้น ทั้งเรื่องของการงานและการเงินนะคะ ปัญหาด้านการเงินท่านจะแก้ไขได้เสมอ บางท่านได้เงินจากการแก้ไขกับปัญหาสำเร็จด้วย จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับท่านค่ะ เพราะว่าท่านมีดวงได้สิ่งของที่ท่านถูกใจ บางอย่างอาจจะไม่มีค่าไม่มีราคานะคะ แต่ว่าจะมีคุณค่าทางจิตใจค่ะ มีดวงได้ซื้อสิ่งของที่ท่านอยากได้ สิ่งของบางอย่างที่ท่านไม่คิดว่าจะได้กลับได้มานะคะ ท่านจะพบช่องทางใหม่ๆในการหาเงินเพิ่ม มีดวงได้เงินจากทรัพย์สินบ้านที่ดินอสังหา ท่านใดที่ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยน ช่วงนี้มีข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองค่ะ ส่วนภาระค่าใช้จ่ายของชาวราศีมีนในช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะการเงินได้มาจ่ายไป โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงภายในบ้านของท่าน ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะจุกจิกพอสมควร บางท่านจะมีการลงทุนเพิ่ม หรือนำเงินไปต่อยอดก็มีด้วยเช่นเดียวกัน จะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามา ช่วงนี้เรื่องเงินเงินทองทองท่านอย่าไว้ใจใครมากนะคะ จะทำอะไรเรื่องเงินเงินทองทอง ขอให้ท่านนั้นละเอียดรอบคอบเสมอ และมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางเพิ่มขึ้น มีดวงเสียเงินไปกับรถและบ้านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งค่ะ ช่วงนี้ท่านใช้ความคิดเยอะ บางวันเครียดโดยที่ท่านไม่รู้ตัว พยายามหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างนะคะ อย่าคิดเยอะอย่าคิดมากค่ะ เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น ช่วงนี้นะคะ บางเรื่องหากไม่สำเร็จในครั้งแรก ขอให้ท่านพยายามทำอีกครั้ง เพราะว่าสุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จ แต่จะเหนื่อยและลุ้นพอสมควรนะคะ กว่าจะสำเร็จ เน้นย้ำว่าไม่เหมาะแก่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ช่วงนี้มาที่ความรักของท่านกันบ้างค่ะ ความรักคนโสดดีขึ้นอยู่กับว่าท่านจะเปิดใจหรือไม่เท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าบางท่านนั้นก็ปิดกั้นตัวเอง เพราะยังเข็ดกับความรักครั้งก่อนอยู่ แต่หากท่านมีคนคุย อยู่แล้วช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่ไว้ใจกันมากขึ้นกล้าที่จะไปไหนมาไหนด้วยกันค่ะส่วนท่านใดที่มีคู่หรือมีคนคุยแล้วหรือว่ามีครอบครัวแล้วขออภัยค่ะช่วงนี้อย่าทำอะไรที่ไม่ถูกต้องเด็ดขาดนะคะระมัดระวังความลับจะถูกเปิดเผยรักเดียวใจเดียวดีกว่านะคะแต่หากคู่ไหนรักกันดีช่วงนี้คู่ครองจะเป็นที่พึ่งให้กับท่านได้หากติดขัดมีปัญหาให้พูดคุยกับคู่ครองได้เลยนะคะคู่ครองจะสามารถช่วยเหลือท่านได้มาที่สุขภาพของท่านกันบ้างค่ะช่วงนี้ระมัดระวังโรคประจำตัวต่างๆที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบระมัดระวังภูมิแพ้กำเริบความดันกำเริบระมัดระวังจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆท่านใดที่ขับรถเองช่วงนี้ใจเย็นๆนะคะอย่าใจร้อนให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลาให้ละเอียดรอบคอบเสมอ ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุเจ็บตัวให้ดีๆนะคะในช่วงระยะเวลานี้ส่วนเรื่องอื่นไม่มีปัญหาค่ะหากท่านใดที่ผ่านมาป่วยไข้ไม่สบายช่วงนี้ท่านก็จะค่อยๆหายและคลี่คลาย ท่านจะหายดีในเร็ววันและแข็งแรงนะคะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงจะน่าเป็นห่วงอยู่ก็คืออุบัติเหตุเจ็บตัวนี่ละค่ะให้ท่านมีสติในการ ทำกิจกรรมทุกอย่างนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับอะไรที่เสี่ยงๆกับเครื่องจักรหรือว่าขับรถเองนะคะมาที่การทำบุญของท่านกันบ้างค่ะช่วงนี้หากท่านมีโอกาสได้ทำบุญนะคะแนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับบิดามารดาช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยากไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยและไม่มีคนดูแลค่ะค่ะเอาใจช่วยชาวราศีมีนทุกท่านให้โชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยสวัสดีค่ะ